เรามาเจอสุนัขเยอะๆอย่างเงี้ยครับขั้นตอนเริ่มต้นในการที่เราจะสังเกตเนี่ยเราจะต้องเริ่มสังเกตจากอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ หมาเข้าใจว่าถ้ามีอึมีเจ้าของฉันโดนลงโทษ งั้นสิ่งที่หมาทำคือกินอึทำลายหลักฐานซะ
กิน ครับ
จะได้ไม่โดนลงโทษเลียริมฝีปากถ้าไม่มีอาหารถ้าไม่มีอาหารเนาะแล้วเขาเลียริมฝีปากเลียจมูกอันนี้ครับเป็นสัญญาณของความเครียด
ลิ้นด้วยอ่ะ ถ้าหมาใส่หางนี่แบบหมาอยากเล่นกับเรา
โดนกัดมาเยอะนะฮะอย่างนี้ตอนเด็กๆเขาอาจจะเคยรู้สึกว่าเฮ้ยตอนขึ้นคร่อมตอนมีฮอร์โมนเพศอยู่ฮะขึ้นคร่อมเสร็จปุ๊บเจ้าของดันออกเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยนี่เป็นวิธีที่จะทำให้เจ้าของสนใจฉัน
ครับ อ๋อพอขึ้นครอบแล้วเจ้าของสนใจ
ใช่
ทุกคนคงได้ดูไฮไลท์ของ หน้าจอไม่ขึ้นไม่เป็นไรใช่ไหม ผมก็ได้เจอเหตุการณ์หน้าหนึ่ง ไม่ใช่เหตุการณ์หนึ่ง นะครับที่ทำให้ผมได้เจอขออีกทีเอาใหม่ ทุย แต่ก่อนที่เราจะไปเจออาจารย์ปาลมซึ่งเป็นอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมสัตว์ในวันนี้ ผมได้เจอเหตุการณ์นี้มาก่อน
ในเช้าวันหนึ่งที่แสนธรรมดา โอ้ลุงเลยเหรอวะ
เรียกลุงแล้วยังจะกล้าถามอีกเหรอ เด็กคนนี้เล่าให้ผมฟังว่า
อากงรับเลี้ยงทั้งสองตัวมาพร้อมกันตั้งแต่เด็กแล้วก็ดูแลเจ้าหมาทั้งสองเนี่ยเหมือนกับลูกเลยภาพที่เด็กชายคนนี้เห็นทุกวันจนชินตาก็คืออากงจะพาเจ้ามีโชคแล้วก็เจ้ามีหวังออกไปเดินเล่นในทุกๆเช้าไม่ว่าจะดูทีวีรดน้ำต้นไม้นอนกลางวันก็จะมีเจ้าสองตัวนี้อยู่ด้วยกันกับอากงเสมอ แต่ตอนนี้อากงป่วยหนักมากๆครับด้วยอายุของอากงเองก็เลยต้องนอนโรงพยาบาลยาวเกือบ3 เดือนแน่ ทำให้เจ้ามีโชคเนี่ยเริ่มทำตัวแปลกๆเจ้ามีโชคนั่งมองประตูบ้านทุกวันเลยเหมือนกับรออากงพาไปเดินเล่น รอแล้วรออีกอากงก็ยังไม่กลับมาเพราะอาการป่วยหนักทำให้ยังกลับบ้านไม่ได้
อาจารย์เอกครับ
ครับผม
แล้วอย่างในกรณีของน้องมีโชคเนี่ยครับอาจารย์เอกคิดว่ามาจากสาเหตุอะไรครับที่เขามีอาการพวกนี้ครับ
ครับ จริงๆต้องบอกว่าพอมันมีสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนนะครับรอบๆตัวสุนัขครับก็อาจจะมีส่งผลกับพฤติกรรมได้แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับอย่างกรณีนี้เนี่ยคนที่เขาผูกพันด้วยคืออากงเนี่ยเขาหายไปจากบ้านเนาะเพราะงั้นสุนัขเดิมที่เคยมีความผูกพันกับอากงครับ
ครับ ครับ ครับ
มีสิ่งที่เขาผูกพันหายไปเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเรื่องของความเครียดหรือทำให้เกิดอารมณ์เชิงลบขึ้นมาได้เหมือนกัน
ครับ เราจะสังเกตได้ยังไงบ้างครับว่าเขาเริ่มมีความผิดปกติเริ่มมีความเครียดอะไรพวกนี้ขึ้นมาครับ
ครับก็อย่างในเคสนี้เลยครับดูเรื่องของอาการก่อนเลย
ครับ
อันดับแรกอาจจะดูแบบทานอาหารน้อยลงนะครับอาจจะดูเรื่องของการซึม
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมเป็นสัญญาณแรกๆที่จะบอกเราได้ว่ามันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง
ถ้าเราเจออาการพวกนี้แล้วครับ
ครับ
เราจะสามารถรับมือกับอาการพวกนี้ได้ยังไงบ้างครับ
จริงๆอันดับแรกอยากให้ลองตรวจสุขภาพดูก่อนนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยพอน้องหมาเขาซึมไปหรือว่ามีพฤติกรรมเปลี่ยนไปอาจจะเกิดจากปัญหาทางร่างกายก็ได้
ครับ อ่า ครับ
นะครับอาจจะต้องลองพาไปพบสัตวแพทย์ก่อนเพื่อตรวจสุขภาพถ้าตรวจเสร็จแล้วไม่เจออะไรเลยทางด้านร่างกายอาจจะเป็นเรื่องของจิตใจแล้วจริงๆนะครับทีนี้ก็อาจจะต้องมาดูกันแล้วว่าสาเหตุจริงๆอะครับมันเกิดจากอะไรถ้าเป็นเรื่องของอารมณ์เชิงลบหรือความเครียดขึ้นมาครับก็ต้องหาวิธีการในการช่วยเหมือนการทำให้เขามีอารมณ์เชิงบวกมากขึ้นซึ่งนี้ก็จะเป็น
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
detail ที่จะต้องปรับไปในแต่ละตัวนะครับ
ก่อนที่จะเข้าไปดูเนี่ยเขาจะให้ล้างมือก่อนเดี๋ยวผมจะสอนวิธีล้างมือให้ปกติเวลาล้างมือเนี่ยถ้าเป็นแบบในห้องผ่าตัดเราจะไม่เอามือไปสัมผัสไอ้พวกนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวมือเราจะเปื้อนซ้ำใช่ไหมมันจะมีที่เหยียบนี่ แล้วก็น้ำไหลหรือเดี๋ยวนี้มันมีเซ็นเซอร์ละแต่เนี้ยไม่มีแต่ว่าเขาพัฒนาระบบแล้วสั่งการด้วยเสียงเปิดน้ำ เปิดน้ำ เห็นไหมสั่งการด้วยเสียง ปิดน้ำ ปิดน้ำ สบู่ เร็วสิโว้ยเห็นไหมสั่งช้าสั่งเร็วได้ด้วย เขาก็จะถูทีละนิ้ว มันต้องมีแปรงขัดด้วยนะเนี่ยเอาแบบคร่าวๆหลังมือหน้ามือปกติล้างแล้วก็ไหลลงไปข้อศอก พอแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอา
ขอเข้าเลยครับ อย่างเรามาเจอสุนัขเยอะๆอย่างเงี้ยครับขั้นตอนเริ่มต้นในการที่เราจะสังเกตเนี่ยเรื่องพฤติกรรมเนี่ยครับเราจะต้องเริ่มสังเกตจากอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ จริงๆถ้าดูง่ายๆดูหลักๆก่อนอะเราดูภาษากายของเขาโดยรวมก็ได้ครับว่าเขาเข้าหาเราไหม
ครับ ครับ
หรือเขาวิ่งไปทางไหนแล้วถ้าบางตัวเขาไม่ได้อยากเล่นกับเราอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีระยะห่างละแต่ว่าอาจจะวิ่งหนีไปหลบไปนู่นนี่นั่นเวลาเราอ่านภาษากายสุนัขครับจริงๆก็จะมีหลายส่วนให้อ่านได้เนาะดูภาษากายดูตาดูหู
ครับ ตาหู
ปาก
ปาก
ดูพวกนี้ดูได้เช่นตัวอย่างนะครับหางก็ดูได้หางก็ดูได้ตาอย่างเงี้ยครับ
หาง ครับ
ปกติเราจะไม่เห็นตาขาวสุนัข
ครับ
ถูกไหมฮะถ้าเราเริ่มเห็นตาขาวเยอะๆแสดงว่าน้องเริ่มเครียดละเริ่มมีอะไรบางอย่าง
เห็นตาขาวเยอะๆ
ปากครับถ้าเป็นปากที่เปิดเนี่ยดีกว่าปากที่ปิดแต่ถ้าปากปิดต้องระวังนิดนึงนะครับว่าเขาเริ่มจับตาดูเขาเริ่มแบบโฟกัสอะไรบางอย่างละ นะครับจริงๆปากมีหลายอย่างที่ดูได้นะเลียริมฝีปากถ้าไม่มีอาหารถ้าไม่มีอาหารเนาะแล้วเขาเลียริมฝีปากเลียจมูกอันนี้ครับเป็นสัญญาณของความเครียดหาวก็เหมือนกันบางตัวหาวแบบไม่ได้อยู่สถานการณ์ที่ควรจะหาวไม่ได้ง่วงอย่างเงี้ยมีคนเต็มไปหมดมีหมาเต็มไปหมดเขาหาวอันนี้ครับก็เป็นสัญญาณของความเครียดเหมือนกัน
ครับ ลิ้นด้วยอ่ะ ไม่ได้ง่วง ครับ
นะครับตรงนี้กัน ตรงนี้กันตรงนี้กันตรงนี้กัน เนี่ยครับ
อะไรลูก ใจเย็น
นี่กัน
ได้ไหม
นี่กัน
อ่ะ
เราก็ให้เขานั่งก่อนเราก็ให้กินนะครับนั่งนิดนึง
ครับ นั่งเป็นไหมตัวนี้
นี่อาจจะยังไม่เคยฝึกมา ยังไม่เคยฝึกมาถ้าเขาเรียนรู้เขานั่งแล้วเขาได้กินวันหลังแทนที่เขาจะกระโดดขอเขาจะนั่ง มันก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องการกระโจนเก่งมากครับตัวนี้นั่งละ
เป็นการเรียนรู้แบบมีเงื่อนไข
ใช่เนี่ยครับเขานั่งปุ๊บผมก็จะให้ขนมไปอ้อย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 นั่นหามันเน่หามันเน่
นั่งไปไหมคะ อ๋อจานจะนั่งไปแล้วเราตกใจ แล้วอย่างพฤติกรรมบางอย่างที่คนเลี้ยงรู้สึกว่าแบบเป็นพฤติกรรมอาจจะปกติ แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือมันเป็นปัญหาหรือว่าเป็นพฤติกรรมที่คนเลี้ยงอาจจะแบบไม่เข้าใจว่าเกิดจากอะไรพวกนี้ครับ
ครับ ครับจริงๆเจอบ่อยๆอันหนึ่งคือเรื่องของการวิ่งไล่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งไล่ไรเดอร์คนที่มาส่งของเงี้ยนะครับที่ไปเห่าเขาอะไรเงี้ยฮะก็บางบ้านก็จะบอกว่าเอ้ยจริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เขาจะไปวิ่งไล่หาวิ่งไล่สิ่งเหล่านี้นะครับแต่จริงๆแล้วถ้ามองให้ลึกลงไปฮะต้องถามต่อไปว่าเขาวิ่งไล่ทำไมถูกไหมครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยสุนัขที่ไปวิ่งไล่อะครับก็อาจจะมาจากเรื่องของอารมณ์ก็ได้เขารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยที่อยู่ๆมีใครมาผ่านบริเวณหน้าบ้านเขาซึ่งเป็นอาณาเขตของเขา
ครับ อา ครับ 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 อะฮะ ครับ ครับ ครับ
เขาก็จะไปทำให้สิ่งนั้นหายไป
อื
นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่มาของเรื่องของพฤติกรรมที่ในบางบ้านก็เป็นปัญหานะครับซึ่งพฤติกรรมพวกนี้พอมันเกิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับมันอาจจะมีการความซับซ้อนมากขึ้นนะจากเดิมที่ไม่ชอบนะครับพอเขาไล่ไปทุกวันไล่ไปทุกวันไล่ไปทุกวันมันอาจจะกลายเป็นการเรียนรู้ก็ได้ว่าเฮ้ยพอเขาวิ่งไล่เสร็จแล้วอ่ะมอไซค์ที่เขาที่วิ่งมาครับเขาวิ่งออกไปวิ่งไล่อ่ะมันวิ่งผ่านไป
ม อืม ครับ ครับ หายไปอ๋อ
มันหายไปเฮ้ยเพราะฉันนะมันทำให้มอไซค์หายไป
ครับ อ๋อเขาจะรู้สึกอย่างงี้
ใช่มันก็ทำให้พฤติกรรมพวกนี้มันยังคงอยู่ไปเรื่อยๆเพราะงั้นืถ้าเราไม่ทำอะไรเลยกับพฤติกรรมพวกนี้ครับสุดท้ายมันจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
อ ม ครับ ครับ
เราจะไม่มีทางหายไป
อืม
นะครับเพราะงั้นถ้าเป็นปัญหาก็อาจจะต้องมาหาวิธีการจัดการกัน
ครับ
นะครับ
แล้วอย่างพวกที่แบบ เจอเจ้าของแล้วดีใจแบบโอเวอร์กระโดดอะไรพวกเนี้ยอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่า ครับจริงๆบางบ้านก็เป็นปัญหานะครับถ้าเรามีคนสูงอายุในบ้านหรือมีเด็กอยู่ในบ้านใช่ไหมครับแล้วเลี้ยงสุนัขตัวใหญ่เลี้ยงไซบีเรียนเลี้ยงโกลเด้นเลี้ยงลาบราดอร์อย่างเงี้ยครับถ้ามาถึงเขาก็โจนเข้ามาใส่บางคนล้ม
ครับ ครับ อืม ครับ อา อันตรายเนาะ
นะครับบางบ้านก็จะถือว่าเป็นปัญหาหลัก
ครับ
เลยนะครับ ถ้าเป็นปัญหาลักษณะแบบนี้ครับเราเหมือนเดิมเลยฮะผมอยากชวนมองว่าเขาทำไปทำไม
ครับ
ต้องไปหาสาเหตุก่อน
ครับ
นะครับเพราะว่าทุกพฤติกรรมมีสาเหตุทุกพฤติกรรมมีแรงจูงใจ
ครับ
มีอารมณ์ที่เกี่ยวข้องอย่างเรื่องของการกระโจนใส่เวลาเรากลับบ้านอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ส่วนใหญ่มันก็จะเกิดจากความดีใจเนาะเป็นอารมณ์เชิงบวก
อา
นะเจอเจ้าของอยากจะเข้าไปทักทายเข้าไปเล่นด้วยนะครับเพราะงั้นถ้าในลักษณะแบบนี้เวลาที่เราแก้ไขอะฮะเราก็จะไม่ไปยุ่งกับอารมณ์เขาเพราะว่าเป็นบวกอยู่แล้วดีอยู่แล้ว
อืม
ก็จะไปสอนระดับพฤติกรรมว่าเฮ้ยเวลาเจอเราอยากจะทักทายกับเรา
ครับ
ต้องทำยังไงแทนที่การกระโดด
อืม ครับ
แต่ว่าเราจะไม่แนะนำให้ใช้การลงโทษนะครับเพราะว่าการลงโทษเนี่ยมันเป็นแค่การกดเอาไว้เฉยๆแต่มันไม่ได้บอกสุนัขว่าเขาจะต้องทำยังไง
ครับ อืม อ๋อคือเรากดไว้เฉยๆแต่ว่าไม่ได้รับการแก้ไข
ใช่ ใช่มันบอกแค่ว่าเขาห้ามทำเขาห้ามกระโดดนะแต่แล้วเขาต้องทำยังไงล่ะเพื่อให้เขาได้ความสนใจอันนี้เราไม่ได้บอกเขา
ครับ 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 อืม เขาบอกว่า ถ้าหมาใส่หางนี่แบบหมาอยากเล่นกับเราอา
โดนกัดมาเยอะนะฮะอย่างนี้นะครับหมาใส่หางวิ่งเข้าไปเล่นด้วยเนี่ย
ครับ
นะครับเพราะจริงๆแล้วการใส่หางมันบอกแค่ว่าเขาถูกเร้าอยู่
ถูกเร้า
เขาถูกกระตุ้นอยู่
ครับ
นะครับแต่ว่าเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบอันนั้นอีกเรื่องนึง
อืม
นะครับลองสังเกตหมาจรจัดหรือหมาที่ไม่ชอบให้เราเข้าใกล้อ่ะ
ครับ
เขาเห่าเรานะโอ้แต่หางเขากระดิกใหญ่เลย
ครับ อืม
นะครับเพราะงั้นต้องระวัง
พร้อมบวก
ต้องบวกใช่ต้องระวังนิดนึงต้องอ่านภาษากายโดยรวมทั้งหมดเลย
ครับ
ว่านอกจากหางกระดิกแล้วมันยังมีอะไรอย่างอื่นอีกบ้างที่จะบอกเราได้
อืม
มองหน้าก่อนเลย
นี่ครับอย่างสมมติอ่ะชุดเนี้ยที่เพิ่งมาใหม่เนี่ยครับ
ครับ อ่า
วิ่งมาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราจะเริ่มดูจากอะไรยังไงก่อนได้บ้างที่แบบมีใครชัดๆบ้างครับ
ก็ ครับ อย่างที่บอกไปครับทุกตัวเขาก็จะแบบมาสำรวจสิ่งแวดล้อมก่อนเนาะเอามาใหม่ไม่ได้ออกมานานอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ
เราก็จะดูว่าตอนนี้ไม่มีใครสนใจเราเลย
อ่าฮะ
ทุกสนใจสิ่งแวดล้อมหมดเลย
ครับ
นะครับเราก็ปล่อยให้เขาทำธุระของเขาก่อนนะดมนู่นดมนี่ก่อนนะฮะถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นกับเขาอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆลองหาตัวที่สนใจเรา
อืม ครับ ครับ
นะครับแอบมามองเรา
ครับ
แล้วเราอาจจะค่อยๆแบบค่อยๆย่อลงกันเล่นกับเขาในระดับที่ระดับเดียวกับเขา
อืม ครับ
นะครับ
เอ้ยสนใจกันหน่อย
<laughs> คนแบบว่า มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับแบบนี้นะครับงั้นเราก็นั่งลงเตี้ยๆก่อนนะครับให้เขาแบบสัมผัสเราเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่คนมักจะทำอ่ะแล้วจริงๆไม่แนะนำเลยนะฮะคือยื่นมือไปให้มันดม
อย่างเงี้ยวิ่งมาถูอย่างเงี้ยครับ ครับ ครับ ยื่นมือเข้าไป ผมชอบทำ
ใช่ไหมเพราะว่าเราคิดว่าเขาจะได้กลิ่นเราชัดเจนขึ้นแต่จริงๆหมาจมูกดีมากแค่ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยไม่ต่างกันเลย
ครับ อ่า ครับ อืม
นะครับแต่การยื่นมือเข้าไปมันเสี่ยงตรงที่ว่ามันเป็นรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของเขา
ครับ
บางทีเขาอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วกัดได้
อืม
นะครับ
นี่อย่างที่ตัวเนี้ยวิ่งถูไปถูมาถูไปถูมาเนี่ยครับการถูนี่บ่งบอกอะไรได้บ้างครับ
อันนี้ จริงๆมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่เขาใช้เรียกร้องความสนใจได้เหมือนกันนะถ้าเขาอยากให้เราเล่นกับเขาเนี่ยครับเขาอาจจะเข้ามาแล้วก็มาสัมผัสถูเยอะๆนะครับอาจจะวิ่งถูไปถูมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม ครับ ครับ
นะครับก็บอกได้เหมือนกันสวัสดีครับ
ว่าไงลูก อันนี้สายหางแล้ว
ก็มาดมเราละ
ครับ
นี่ครับแล้วถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วดีมากถ้าเรามารู้จักสุนัขใหม่นะครับแล้วเรามีขนมติดมาด้วย
ครับ อืม
มันเหมือนซื้อใจกันเอาขนมให้เขากินเขาจะรู้สึกว่าเราปลอดภัย
ครับ ซื้อได้ด้วยของกิน
ถูกต้อง นะครับ
อร่อย
เดี๋ยว <laughs> ทำไมครับ
101 จุดดันเมเชียล นู่นตัวเนี้ยพี่เขาบอกว่าจะขี้กลัวหน่อยเนี่ยเขาจะมาดมนะแต่จับเนี่ยเขาไม่ให้จับเขาจะมีการระมัดระวังตัวเอง อยู่
หมูเค็ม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 
ส่วนหมูเค็มนี่มาบ้านเดียวกับหมูปิ้ง
ใช่ครับ
หมูเค็มเนี่ยต้องใส่สายจูงไว้เพราะว่าเขามีโอกาสที่จะจู่โจม
หมูหนาว
หมูหนาวตัวนู่นสมัยนี้คนไม่ค่อยเลี้ยงดัลเมเชียนเพราะว่าหนึ่งการ์ตูนมันไม่ได้ฮิตแล้วด้วยแหละแต่ก่อนก็จะมีการ์ตูนเรื่อง101ดัลเมเชียนปัญหาที่เจอในดัลเมเชียนบ่อยๆเมื่ออายุเยอะก็คือเราจะเจอว่าเขาหูหนวกเจอบ่อยๆเลยในโรงพยาบาลเมื่อดัลเมเชียนอายุเยอะ แล้วก็ความสามารถพิเศษอีกอันหนึ่งที่ดัลเมเชียนมีที่เจอบ่อยๆนะก็คือยิ้มได้ ไม่ต้องฝึกด้วยเขาจะชอบยิ้ม ดึงริมฝีปากขึ้นแต่ไม่รู้ว่า3ตัวนี้ทำได้หรือเปล่า
ทำไรพี่
เฮ้ย โดนจับได้เลย
ทำไรอะหลอดนะผมเห็นแล้วเนี่ย
เห็นเขาบอกว่า ให้ ม้าให้ลองมาดูดม้าดูเราก็เลย <laughs> อยากลองดูดม้า
ใช่ไหมเนี่ยเราจะออกได้ไหมพี่
อันเนี้ย
ครับผม
คืออะไรครับอาจารย์
อันนี้เป็นเหมือนของเล่น
เอาไว้ฟาดหมาอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นไม้ตกหมาทำไม <laughs> ร่างกายเป็นไม้ตกหมาเรามีไม้ตกแมวใช่ไหมฮะ
ครับ
อันเนี้ยเวลาเราเล่นกับหมาเราก็สามารถใช้ในเล่นกับสุนัขได้นะครับเวลาเล่นกับสุนัขเด็กโดยเฉพาะผมก็แนะนำเจ้าของบางทีสุนัขเด็กอาจจะชอบกัดแทะมืออย่างนี้ใช่ไหมเวลาไปเล่นกับเขาเขาก็ไม่โดนมือเราฉะนั้นพวกเนี้ยเล่นอ่ะมันก็ไม่โดนมือเราแน่นอน
อืม ครับ อ่า ครับ อืม
เล่นไปเลยแทะไปเลยนะทำให้มัน
ก็แกว่งไปแกว่งมา
ใช่ทำให้มันมีความน่าสนใจทำให้มีความแบบหยุดแล้วก็วิ่งหนีแล้วก็ให้วิ่งตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็จะเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับน้องหมาให้เขาเล่นกับเราได้
อืมนี่อันนี้น่าสนใจ
ครับ ครับอันนี้เป็นของเล่น ที่มีความยากครับต้องบอกมีความยาก
อืม มันต้องใส่อาหารและต้องให้อาจารย์อธิบายดีกว่า
ใช่ทีนี้ตัวนี้ขออนุญาตนะครับ
มานี่อาจารย์ครับ
มันเป็นตัวที่ใช้ฝึกทักษะในเรื่องของเราเรียกว่าเป็นการฝึกให้เขาคิดก่อน
ครับ
นะครับเขาถ้าเขาดึงเลยอ่ะด้วยอารมณ์ด้วยว่าโหอยากกินอยากกินอยากกินดึงอ่ะ
ครับ
มันไม่ออก
อ๋อไอ้นี่ก็จะมาอุดไว้
ถูกไหมครับ ใช่ข้างในมันมีรูมันมีอุดอยู่มันจะไม่ออกงั้นเขาต้องดึงแค่ระดับหนึ่งเพื่อไม่ให้ไอ้รูนี้มันมาอุดอยู่
ครับ อืม
ขนมมาถึงมื้ออาหารจะออกมาได้เพราะเขาต้องมีความแบบยับยั้งชั่งใจในการเล่นอ่ะคือไม่ใช่เล่นแบบดึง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 อันนี้ก็จะไม่ได้กิน
ครับ อืม
มันก็จะเป็นการฝึกทักษะให้เขารู้สึกสามารถควบคุมตัวเองได้เพื่อให้สามารถเหมือนกับคิดก่อน
ครับ ครับ
แล้วค่อยเราค่อยเล่น
อย่างเงี้ยช่วยให้เขาแบบใจเย็นขึ้นไหมครับ
ถูกต้องฮะเราเรียกว่าช่วยลด impulsivity impulsivity คือการแบบทำเราไม่คิดใช้อารมณ์อย่างเดียวทำไอ้พวกนี้จะช่วยเพิ่มทักษะให้เขาคิดมากขึ้นลดการใช้อารมณ์ลงนะครับมันก็จะช่วยลดปัญหาพฤติกรรมหลายๆอย่างที่ตามื
อ่า อ ม อันนี้น่าจะใช้กับผมได้นะถ้าทำอะไรไล่คิดมากขึ้น
นะครับ เราค่อยๆเล่นนะ
<laughs>
ในบางครั้งข่าวร้าย ก็มาในตอนที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับ
ครับ ตอนนี้อากงได้จากเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่อากงก็ได้พาเพื่อนรักของเขาตัวหนึ่งไปด้วย นั่นคือมีโชค ตอนนี้คงจะมีแต่เจ้ามีหวังที่น่าเป็นห่วง เพราะจากที่เคยมีอากงดูแล อากงก็จากเราไป จากที่เคยวิ่งเล่นกับมีโชค มีโชคก็จากเขาไป
หมาเป็นอัลไซเมอร์ได้
เป็นได้เหมือนกันเราจะได้เป็นภาวะคล้ายๆกับอัลไซเมอร์พออายุเยอะมากๆเลยเข้าสู่วัยชราก็อาจจะมีในเรื่องของภาวะสมองเสื่อมก็จะเจอได้เหมือนกันในสุนัข
ครับ อืม เราจะสังเกตได้ยังไงครับว่าเฮ้ย สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเริ่มมีพฤติกรรมในเรื่องของสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์แล้วเนี่ยครับ
ครับ ครับ มันก็จะเริ่มมีทรายบางอย่างเริ่มมีพฤติกรรมบางอย่างที่บอกให้เรารู้ได้นะครับอย่างในสุนัขเองเนี่ยหลักๆก็จะเป็นอาจจะเรื่องของการเดินที่เราจะรู้สึกว่าอยู่ๆน้องก็เดินแบบแปลกๆอยู่ในบ้านเหมือนจำทางไม่ได้
ครับ ครับ
เดินวนไปวนมาอยู่ที่เดิมจากประตูนึงไปประตูนึงโดยที่ไม่มีเหตุผลนอกจากนั้นมีเรื่องของการนอนผิดปกติไปจากเดิมที่กลางคืนเคยนอนแล้วตื่น6
อืม
โมงเช้าสมมติวันนี้ตื่นตี 3 ตี 4กลางวันนอนเยอะขึ้นการขับถ่ายที่ผิดปกติไปก็เหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับเดิมขับถ่ายเป็นที่อยู่ๆขับถ่ายไม่เป็นที่
อืม
พฤติกรรมเปลี่ยนไปมาอยู่ไม่ค่อยอยากเล่นกับเจ้าของดูแบบก้าวร้าวมากขึ้น
ครับ
พวกนี้เป็นสัญญาณที่บอกได้หมดเลยว่าอาจจะมีบางอย่างผิดปกติกับสมองก็ได้
อืม
นะครับ
และอย่างบางตัวที่แบบกินแล้ว กินอีกเดินมากินใหม่
เหมือนกัน ใช่เหมือนกันฮะเหมือนลืมไปแล้วว่ากินไปละอย่างเงี้ยก็จะมากินใหม่
ไม่ งั้นแสดงว่า
ครับ
เมียผมเนี่ยน่าจะเป็นอัลไซเมอร์
<laughs> อายุยังไม่ถึงแล้วครับ
ไม่รู้ครับผมก็เห็นเขากินแล้วกินอีก
อันนั้นอาจจะเป็นความชอบส่วนตัว
แล้วก็เวลาบอกอะไรผมเนี่ยบอกแล้วพูดอีก
อ่า อ่า
บ่นอีกพูดอีกผมว่าเขาเป็นอัลไซเมอร์
เป็นไปได้
<laughs> อ่ะลูก
และนี่คือข้อความสุดท้าย ระหว่างเด็กชายตัวน้อยกับผม เขาได้บอกกับผมว่า
เดี๋ยวผมจะเป็นคนคอยพามีหวังไปเดินเล่นเอง และผมจะลองเอาสิ่งที่ลุงหมอบอกไปทำตามนะครับ มีหวังไม่เหงาแน่นอนครับ อากงและมีโชคไม่ได้จากเราไปอย่างสูญเปล่า จะเหลือไว้ซึ่งมรดกแห่งความรักและความห่วงใยให้เด็กชายได้เข้าใจ อย่างที่อากงเข้าใจพวกเขาต่อไป มีหวังและมีความสุขให้ได้เหมือนชื่อนะ ไอเด็กดื้อ
ถ้าใครอยากมาเล่นกับน้องหมานะครับโดยเฉพาะที่มีน้องหมาไซส์ใหญ่ๆอย่างพวกนี้นะครับมาได้เลยที่ Big Dog Cafe หมาใหญ่ใจดีเปิดบริการนะครับทุกวันยกเว้นวันพุธแล้วก็ไม่รวมวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับตั้งแต่ 9:45 จนถึง 2 ทุ่มคาเฟ่ร้านอาหารแล้วก็มีสระว่ายน้ำให้น้องหมาด้วยสามารถลงไปเล่นน้ำกับน้องหมาได้ด้วยนะครับอาจารย์เล่นน้ำไหมครับ
โอ้ยไม่ได้เอาชุดมา
เดี๋ยวผมซื้อกางเกงลายดอกให้
นะโดดเลยนะฮะ
แล้วไปโดดด้วยกัน
ไป